อำเภอแก่งกระจานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีและของประเทศ ด้วยการมีแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นทะเลหมอกบนยอดเขาพะเนินทุ่งเขื่อนแก่งกระจาน การดูนก ดูผีเสื้อ ทำให้เกิดการประกอบกิจการ ที่พักลานกางเต็นท์โฮมสเตย์ร้านอาหาร ร้านกาแฟ
จานเป็นพื้นที่หนึ่งที่เราภูมิใจนะครับ เรามีทะเลชะอำเรามีมรดกโลกของผืนป่าแก่งกระจานนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของเราอยู่แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยการเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางอาหารนะครับ City of Gastronomy ของเพชรบุรีเนี่ยมันคือสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ การจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ นำเสนอสิ่งที่เป็นทรัพยากรของพื้นที่ได้อย่างชัดเจนนะครับ ปลาของเขื่อนแก่งกระจานเป็นปลาที่ขึ้นชื่อนะครับโดยเฉพาะยิ่งปลานิลที่ไม่มีรสชาติที่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อยู่นะครับ นอกเหนือจากที่ท่านปลัดอาวุโสบอกไปแล้วเนี่ยเรายังมีจุดขายที่สำคัญเกี่ยวกับทุเรียนโป่งลึกบางกลอยบ้านถ้ำเสือและป่าดงนะครับ
เสียงปรบมือให้กับเทศกาลกินปลา พาเที่ยวแก่งกระจานครั้งที่ 18 อย่างเป็นทางการนะครับ ไปแล้วครับ เสียงพลุสวยงามมากนะครับ
ทั้งหมดนะคะ
จำได้นี่มองกล้องก่อนแล้วเฮ้ยนี่มองกล้องดิ
ฝากติดแฮชแท็กโก้เมืองเพชรให้ด้วยนะครับ
โก้เมืองเพชรนะพี่โอเคเดี๋ยวจัดให้
แล้วก็ มนต์รักลูกทุ่ง 2567 เป็นภาษาไทยครับ
อ๋อแต่ตัวนี้หล่อมากเลยนะ
ควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ครับ 4 ปี 8 เดือน เขาย้ายเอื้องอยู่ครับ ถ้าน้องกล้าขี่